สวัสดีครับ วงวินครับ เครื่องนวดตัวนี้นะครับขนาด3ฟุตนะครับตัวนี้จะเป็นตัว ลูกค้า จะเป็นตัวตั้งแท่นนะครับ เพราะว่าจะเอาต้องการไปใช้ในพื้นที่ที่เป็นส่วนตัวนะครับพื้นที่จำกัด ก็ไม่ได้ลากไปไหนแล้วครับ พอดีทาง ลูกค้า ทางใต้นะครับนครศรีนะครับก็ได้สั่งประกอบไว้นะครับก็ตอนนี้ก็ทุกอย่าง พร้อมเดินระบบครับ จะ เห็นรูปแบบตรงนี้เป็นหมุนขวานะครับใช้เครื่องสูบเดียวนะครับ ก็ ตัวเครื่องที่ร้านนี่ทดสอบก็จะเป็นเครื่อง ET 11 แรงนะครับก็ทดรอบให้ลูกค้าอยู่เครื่องประมาณ10 แรง 11 12 แรงนี่แหละครับก็ ใช้ส่วนตัวก็ไปเรื่อยๆครับ ถ้ามีกำลังเครื่อง ที่มันน้อยกว่า 11 แรงก็ ทดโมเล่ครับ ทดโมเล่ตัวที่เครื่องให้เล็กลงนะครับตัวนี้ก็จะอยู่ระดับกลางมันจะมีให้เล็กลงกว่านี้ก็ได้นะครับ8 แรง 9 แรงก็ไหวครับเพราะว่าทดรอบตัวบนให้ มันนี้ได้แล้วนะครับ ก็ส่วนด้านหลังนี่ก็อุปกรณ์นะครับตัวนี้จะมีตัวกาดบังให้นะครับ ก็ยังไม่ได้ทำสีครับเพราะว่าเดี๋ยวทำสีแล้วจะมีอุปกรณ์ให้จัดให้ครบนะครับ ก็ รูปแบบต่างๆก็นะครับตั้งแท่นนะครับสำหรับไปยึดพื้นได้ นะครับท่อเข้าออกท่ออะไรก็เรียบร้อยครับ ส่วนตรงพัดลมอะไรก็บังให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับ ก็ให้ดูถึงรูปแบบ นะครับ เดี๋ยวจะวัดให้ดูครับ ตัวนี้จะ3 ฟุตเต็มนะครับ นะครับ ภายในห้องนวดนะครับ เราต้องดูภายในห้องนวดครับ เห็นไหมครับ 3F นะครับ นะครับ นะครับ3 ฟุตเต็มเป๊ะนะครับเพราะว่าเนี่ยวัดชนมาเห็นไหมครับ ภายในห้องนะครับ ก็จะมีเกินนิดหน่อยไม่เป็นไรครับ เพราะว่าก็คือว่าเราเต็ม3 ฟุตอยู่แล้วนะครับ ก็ มีท่อขึ้นท่ออะไรให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ก็ใช้งานจริงได้เลยนะครับเมื่อกี้ลองเครื่องไปรอบหนึ่งแล้วแต่ตอนนี้ก็จะเร่งเครื่องให้ดูนะครับ ดูว่าลม อะไรทำไม นะครับ นะครับ ก็ ให้ดูถึงรูปแบบในการทำงานนะครับ เสียงมันอยู่ในภายในโรงงานจะเสียงดังจะก้องไปนิดนึง นะครับแต่ก็ไม่มีปัญหาครับ โอ้เรื่องลมไม่ต้องห่วงนะครับ ลมนี่สุดยอด นะครับลมแรงใช้ได้ นะครับ เพราะว่ามันได้รอบได้อะไรตามกำลังเครื่อง ตรงนี้ก็จะให้ดูรูปแบบโครงสร้างไกลๆนะครับ เดี๋ยวทำสีทำอะไรเสร็จแล้วก็จะ ทำรีวิววิดีโอให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ นะครับ ระบบทำงานก็ นะครับเดินรูปแบบไป นะครับ โดยสมบูรณ์นะครับ ระบบสายพงสายพานอะไรทำไมก็ เรียบร้อยครับ ตามรูปแบบของมันนะครับ ก็หากคลิปนี้ได้มีโอกาสออกทางช่องทาง YouTube หรือทางเพจถ้าสนใจยังไงก็ กดไลค์กดแชร์ครับฝากติดตาม สนใจยังไงก็มีเบอร์โทรขึ้นให้ครับ นะครับขอบคุณครับ